มามาในที่สุดก็ได้กลับมาฟาร์มแม่งอีกแล้วโอ้สุดยอดน้องใจ
<laughs> นี่
โอเค
พี่ทำอันฟาร์มแบบนี้เหรอ
อ่า อันนี้เราอยู่ของอะไรสีแดงใช่ป่ะพี่ไปอยู่ด้วย โอเค
ใช่ ปาร์ตี้พี่
อ้าว โอ เค แล้วต้อง
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ เรียบร้อยปะอันนี้ต้อง
ป่ะ
ทำการฟาร์มเวลห้าสิบก่อนอีก
ใช่
จวดเลย เหมือนเดิมเวลห้าสิบ โอ้โหลำบากสุดแม้ตอนไหนนะ ตอนฟาร์มเวลแรกๆห้าสิบเนี่ยเพื่อจะไปสุ่มผลแล้วมาทำคลิปว่าเราจะได้ผลอะไร อันนี้ลำบากสุดดูดิ คือมอนมันตีเราเข้าอ่ะโคตรลำบากอ่ะ ไปฟาร์มยาวๆไป
ดูดิ
ห้าสิบรู้สึกพอคนมันน้อยรู้สึกมันไม่ฟินเลย จะได้เล่นซะหน่อย
อ่าฮะ
อ้าว อันนี้ผมเสร็จแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวค่อยว่าอีกที อือหือ
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
ไปแล้วพี่
เฮ้ย ก็ไม่แย่นะพูดถึงว่าไม่ใช่ได้นะ
ไปแล้วพี่
ผลทราย
พี่ดูผลผม
เพชร อ่า เดี๋ยวนะ รอบที่เราเล่นผลอะไรแบบว่าบาเลีย
เออ
ไม่เคยลองด้วยนะ เป็นครั้งแรกเลยเว้ยที่จะได้ลอง อันนี้เก็บไว้
อ๋อ
ผลบินไม่นับเด้อ บอกก่อนนะ เราจะไม่มีการฟาร์มผลบินใดๆทั้งสิ้น ผมจะไม่นับเด็ดขาด เราฟาร์มเฉพาะที่มันจะเป็นนะผลบินไม่เอานะ ไม่นับนะ เพราะว่าเล่นยาก โอ้โห ผลเพชร สุดยอด เลือกไปแล้วด้วย เปลี่ยนไม่ได้ด้วย มัน มัน
พี่ผมได้ผลผลบินเหรอพี่
เฮ้ย แล้วผลเพชรของพี่อ่ะ เองรู้ว่า เองรู้ว่ามันมี skill แบบแค่ skill เดียวเว้ยโก้
อยู่ไหนอ่ะ
skill เนี่ยคือ skill ที่กลายร่างเป็นเพชรอ่ะ มีแค่นี้จริงๆ ทำได้แค่เนี้ย มันอาจจะเป็นว่า อันนี้หรือเปล่า ตัวพี่อาจจะถึกขึ้นแบบเพชรอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เออ มันก็เลยนี่ หรือไม่ก็แบบ ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้มันช่วยเรื่องอะไรอ่ะ แปลงร่างเป็นเพชรอ่ะ แต่น่าจะถึกขึ้นอ่ะ ไม่น่าใช่โลเกียหรอก เราต้องฟาร์มตรงเนี้ยไปจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนที่ฟาร์มไปฟาร์มบอสเหมือนเดิม มาแล้วครับผลเพชร ผลที่ไม่คิดว่าจะได้เล่นกันต้องได้เล่นว่าชีวิตเรา เอาดิ คิดสภาพตอนผลเพชรไปสู้กับเจ้าทะเลไม่ออกเลยว่าจะ ว่าจะสู้ยังไง ไปครับเลเวลหนึ่งร้อยฟาร์มต่อครับน้องชาย เลเวลหนึ่งร้อยแล้วทำการตีบอสกันต่อครับ
อืม
ไอ้ต้าตัวน้อยของเรา เอ้ยตีไม่เข้า เดี๋ยว ต้องอัพดาบ เพราะว่าอัพผลแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไหน
อ่ะ
เอาละน้องชายพี่ พี่ข้อทำการซื้อ quest คูณสองก่อน เฮ้ย บอสตีเข้าเท่าไหร่ครับเนี่ย อุ้ยดอกละห้าร้อยโอ้ my god โคตรแรง เอาเรื่องอ่ะ แรงเหมือนกันนะ เฮ้ย เกินไป เดี๋ยวเราทำการเมื่อกี้ทำอะไรวะ อ๋อ เอาของที่ซื้อมาเมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย นี่อันนี้
โว้ยฆ่าวะใครฆ่า
ใช้โอเค
ไม่รู้
มา เราต้องฟาร์มเจ้าตัวนี้จนถึงเลเวลสองร้อยห้าสิบนะ หลังจากนี้ไปก็จะเป็นการฟาร์มมันอย่างเดียวแล้ว เตรียมตัวครับ ยาวไป let's go ไปครับ เลเวลสองร้อยห้าสิบ เปลี่ยนที่ฟาร์มกันต่อ ยาวครับน้องชาย
โกเบ
มาฟาร์มบอสตัวต่อไปของเรา เจ้าตัวบอสโค้ก เพื่อทำดาบ โชคดี
ลำดาบ
ตัวแรกออกคือได้ดาบเลย ถ้าโชคร้ายตีใหม่ แต่อาจจะโชคดีก็ได้นะ ค่ะ
ได้พี่
ขนาดแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันยังออกอันแรกอ่ะ คิดเอาดิ อ่ะ มันยังออกแบบตีทีเดียวออกอ่ะ แล้วไอ้ของบางอันที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เท่าไหร่ก็ไม่ออกอ่ะ แม่ง เป็นไปได้ยังไงวะ <laughs> หัวจะปวด
เอาพี่ผมซื้อไม่ได้
เราจะฟาร์มเจ้าตัวนี้ไปจนถึงเลเวลสี่ร้อย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ที่เกาะต่อไป
<laughs>
เนี่ย แบบให้ยืนตีเลยอ่ะ ยืนให้ตีเลยโห damage เบาเกิน
พี่พี่กิตผมได้เผ่ามนุษย์
ดูดิ
เผ่าเดิม
เนี่ยดูดิ เนี่ยขนาดโดนตีนะเนี่ย อ้าวตาย <laughs> ตาย เรียบร้อย ตอนนี้ถึงที่เลเวลฟาร์มของเราแล้ว ที่ฟาร์มเลเวลดิ
จริง
เลเวลฟาร์มอะไร โอ๊ย อ้าว อ้าว เฮ้ย นี่หาเรื่องนะ บอสตัวนี้ไม่ตึงบอสตัวนี้ไม่ตึง
เออพี่พี่
บอสตัวนี้ไม่ตึง
พี่บอส
ตีเบา ตีเบา ตัวนี้ตีเบา ตัวนี้ตีเบา ตัวนี้ตีเบา
ไม่
โอ้โอ้ โอ้ ตายนะ ตายนะ ไม่ใช่บอสอะ น้องชายตายนะ ฟาร์มยาวครับตัวนี้ ฟาร์มยาวจนถึงเลเวลสี่ร้อย เอ้ย ห้าร้อยห้าสิบ โอเค ไปครับ ตอนนี้เราเลเวลห้าร้อยหกสิบสี่ เปลี่ยนที่ฟาร์มกันได้แล้วครับ มีใครมาตีไว้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเหลือเลือดแค่นี้ นี่
ไม่รู้ดิ
ทางนั้นเลยด้วยความรวดเร็ว
โดน
ฟาร์มยาวจนถึงเลเวลเจ็ดร้อยครับบอสตัวนี้ ตอนนี้เราฟาร์มกันอยู่ในที่เลเวลเจ็ดร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะต้องมาทำการตีเจ้าบอส Gorilla King ตัวนี้นะครับ ที่เลเวลเจ็ดร้อยแล้ว มา ถึงเวลาละ ซัดหน้าเจ้า Gorilla King เราจะตีเจ้าตัวนี้จนถึงเลเวลเก้าร้อย เราทำการเปลี่ยนไปตีบอสพีระมิดนะครับ เดี๋ยวขออัพทางด้านของอาวุธก่อน ต้องอัพมันเยอะๆหน่อย เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เลย ผลเรามันได้แค่การ damage ได้อย่างเดียว มันไม่ได้การ damage มันลด damage ลงมากกว่า เฮ้ย เราได้ทางด้านของอันนี้มาแล้วเหรอ ตีตัวแรกก็ได้เลย ไหนเมื่อกี้อุปกรณ์ นี่เราได้ cat food มา เดี๋ยววิ่งไป วิ่งไปที่เดิมครับ มันจะอยู่ถัดจากนู่นนะ ตรงตัวคิงกอริลล่าอยู่ตรงนี้ เราก็มาทำการซื้อ เตรียมเงินมา สามแสนห้า เราก็จะได้ banana ซึ่ง skill Z คือการปาไป skill X ก็กินเพิ่มเลือด อืม เรากลับไปใช้อาวุธเดิมมันดีสุดละ เออ กลับไปใช้ดาบไฟของเราดีกว่า มันรู้สึกดีกว่า โอเค เราก็ทำการฟาร์มตีนก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งก็ตอนเลเวลเก้าร้อยนะครับ Let's go เดี๋ยวเรากลับที่เกาะแรกกันครับ เราต้องการไปซื้อฮาคิสังเกตก่อนจะได้สบายในการฟาร์มบอสต่อๆไป เพราะว่าผลเพชรมันไม่ได้เป็นผลโลเกีย ซึ่งการใช้ฮาคิสังเกตมันจะใช้ได้เต็มที่บวกกับตัวมันเองด้วยที่ถึก ถ้าฮาคิสังเกตหมดก็จะได้ไม่ต้องตายไวขึ้น มาเลย พูดคุย เรียบร้อย ได้แล้ว เนี่ยคือข้อดีของผลเพชร คือมันสามารถใช้ฮาคิสังเกตช่วยได้ แล้วก็อีกอันนึงที่เราจะไปทำกันก็คือ อีโว เผ่า แต่ว่าเราต้องไปเกาะที่เลเวลน่าจะสามร้อยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยว เราไปก่อน สามร้อยห้าสิบ ประมาณนั้น พอเรามาถึงเกาะน้ำแข็งแล้วนะครับ เราก็จะมาคุยกับไอ้เจ้ากล้วยตัวนี้ เพื่อรับ quest ของมันนั่นเอง อ๋อ เรารับได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วก็ทำการตีเจ้าตัวนี้ ซ็อก อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ซ็อกก้า ทั้งหมดหนึ่งร้อยตัว นี่ตัวเนี้ย หนึ่งร้อยตัวก็เสร็จแล้ว ไม่ยาก แล้วเราก็จะได้ที่ อีโว เผ่ามาครับ แล้วเราก็จะมา อีโว เผ่าที่เราใช้อยู่ ซึ่งมันก็คือเผ่าฉลาม ข้อดีคือมันจะทำให้เผ่าฉลามถึกขึ้น นี่แหละคือของดีที่ผมอยากได้ ไปแล้วเดี๋ยวทำการตีพวกมันก่อนร้อยตัวน่าจะนานน่าดูครับ ตอนนี้เราตีมาถึงตัวที่เก้าสิบเก้าแล้วเราต้องการอีกหนึ่งตัวเท่านั้นได้แล้ว ถอยก่อน เลือดผมจะหมดพอดีเลย โอเค แล้วพอเราตีครบไปดูที่ไอเทมครับ กดไปที่ไอเทม เราจะได้ตัวนี้มาเป็น Awake Orb เราก็ทำการกินมันได้เลย เดี๋ยวพอวิวัฒนาการแล้วอะไอตัวเนี่ย ตอนเรายังไม่วิวัฒนาการอะ ขี้ปลาฉลามอะ มันจะสีฟ้า พอเราวิวัฒนาการปุ๊บ มันจะกลายเป็นสีดำ คล้ายๆเหมือนมันใหญ่ขึ้น ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงการเจริญเติบโตของปลาชนิดไหน งงเหมือนกัน พอตอนนี้เรามาถึงบอสตัวต่อมาที่เราต้องฟาร์มในเลเวลเก้าร้อยครับ บอสตัวนี้ก็คือ โอบรามิด มันคล้ายๆ โอบรา อะไรนะ อ่ะ ชื่ออะไรวะ โอปะ เราทำการฟัดได้เลย มีทั้งฮาคิสังเกต ทั้งความถึกของเผ่า แล้วก็มีทั้ง เอ่อ ผลที่ถึกอีกก็แจ๋วเลย แถมผลเพชร ผมเพิ่งรู้ว่ามันรีเลือดได้เร็วขึ้น เหมือนผมจะเจอไปแล้วในคลิปที่แล้วมั้ง แต่น่าจะยังไม่ได้บอก คือมันรีเลือดได้เร็วมากครับ ผลเพชรอะ รีเลือดได้เร็วกว่าเรายืนแบบปกติเนี่ยดูดิ เลือดเราเต็มอีกแล้ว ทั้งที่เมื่อกี้เลือดเราลดนะ ตอนนี้เราเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปตามเข็มทิศ ที่ต่อไปที่เราจะไปกันก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็นเกาะอะไร แต่ว่าเกาะที่เราต้องไปเนี่ยมันน่าจะเป็นเกาะผีนะ เพื่อไปทำการตีบอส อ่า ฟักทอง แต่ว่ามันไกลแฮะ เดี๋ยวว่าเราวาร์ปไปก่อนนั้นดีกว่า ไปครับ ตอนนี้เราถึงบอสตัวต่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอสตัวต่อมาก็คือเจ้าบอสตัวนี้เอง บอสถือค้อนที่เราต้องทำการฆ่านางนั่นเอง ซึ่งระวัง skill ของพี่แกดีๆครับ skill ค่อนข้างแรงนะ แล้วก็ตีแรงด้วย skill ก็โกงด้วยนะ ค้อนมันสามารถดึงเราเข้าไปได้ ต้องระวังครับ โจมตีไกลๆได้ก็โจมตีไกลๆไป แต่ถ้าเห็นท่าทางว่าเออเข้าได้ก็เข้า เราก็จะฟาร์มเจ้าบอสตัวนี้นะครับ ไปจนถึงเลเวล หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ประมาณ น่าจะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มั้ง เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนะเพื่อความชัวร์ ใช่ไหมเอ่ย ประมาณ อ่า ใช่ครับ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็จะเข้าสู่การฟาร์มเจ้าบอส Among Us แล้วนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Among Us สิ ฟาร์มบอสทางด้านของ เขาเรียกอะไรนะ ผมจำไม่ได้ละ มันเป็นบอสอะไรที่มันแทนลูกเกดคืออะไรนะ โมไอ โมไอ เออ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เราต้องฟาร์มบอสโมไอ แล้วก็เอาบอสโมไอเนี่ยไปฟาร์มหัวนูบ ดีไม่ดีนะ ผมอาจจะ drop ดาบโยรุในคลิปนี้ก็ได้ เพราะคลิปก่อนๆเนี่ยเราดวงซวยมากๆเลย ดวงซวยสุดในทีมทั้งหมดที่เราเล่นละ คนอื่นที่มาเล่นกับผมเนี่ยได้ดาบได้อะไรกันไปเต็ม แต่ผมนี่ยังไม่ได้แม้กระทั่งดาบโยรุเลย ซึ่งก็จะลำบากไปครับ เดี๋ยวเราไปทำการฟาร์มกันจนถึงเลเวล หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เรากลับมาเจอกันใหม่จ้า Let's go โอเค ตอนนี้เราทำการเทรดมีมครับแล้วใช่ไหมครับ
ต่อไปพี่คิดจะมากินอะไรนะพี่
แล้วเราก็ต้องเอามีมครับไปซื้อไง เองต้องพาพี่ไปเว้ย เพราะว่าพี่อยู่ก่อนนี้ไปไม่ได้ เองต้องวาร์ปพี่ไป วาร์ปไปเลย ไป เราจะไปเอาฮาคิเกาะ ฮาคิที่ดีที่สุด ประเด็นคือห่อไม่ได้ด้วย ผลพี่อะ ผลเพชรเว้ย แล้วตีคือพี่บอกผลพี่ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย มันทำได้อย่างเดียวคือกลายร่างเป็นเพชร แค่นี้จริงๆเว้ย มันมีแค่ skill เดียวอะ กลายร่างเป็นเพชรเว้ย <laughs> โชคดีมากที่เองมาช่วย
ผมสั่งล่าสุดนะ
พี่ไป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 พันสามห้าสิบแล้ว
มามาตามมา
พันสามห้าสิบแล้ว ไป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  โอเคครับ พันสามห้าสิบแล้วตอนนี้เดี๋ยวตีโมไอต่อเลย
วันนี้พาพี่กิ๊กตามครับพี่ครับ
อ่า ต้องขอบคุณน้องชายมาก
พี่กิ๊กผมเอาผมเอาลงช่องผมได้ไหมพี่ผมก็ผมว่าผมจะทำคลิปช่วยคนตามหน่อยพี่
เพราะว่า ได้ครับ โชคดีเลย ได้น้องชายมาช่วยฟาร์ม
เอาลงช่องผม
สบายใจหน่อย
ช่วยฟาร์ม
เฮ้ย มันตีทะลุฮาคิเหรอ
ช่วยพี่กิ๊กฟาร์ม
ไม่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 น่าใช่ มันไม่ได้ติดทูฮาคิ เราไม่มีฮาคิอยู่แล้วนี่หว่าโอเค เราต้องฟาร์มตัวนี้จนถึงเลเวลหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบป่ะ เออใช่ใช่ใช่หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบครับเพื่อไปตีไอตัวอมองอุดใช่ใช่ถูกแล้วอุ้ย
ใช่
drop Noob Head เลยว่ะ แต่ว่า Noob Head
ถ้าโดนดีก็แบบดูมูฟเองนะพี่
Noob Head ยังยังยังตีได้ตอนเลเวลเท่าไหร่น้องชาย
ตาย
Noob Head พี่โอ้โหจำไม่ได้แล้ววะ
พันสี่ที่พันสี่พันสี่
พันสี่พันสี่อุ้ยพันสี่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตีได้แล้ว
ราชากุ้งไปไหนแล้วนะ
โอเคครับเดี๋ยวเราตีตัวนี้ไปก่อนยาวๆอ่ามามามา รับ trade รับ trade รับ trade โอเคกดถูกแล้วอ่ะ
โอ้ นี่จะดูยินโลเบตเอ้ยโอ้โหแล้วเป็นอาวุธที่
ในใน Yellow Base
ลืมเปลี่ยนอาวุธโอ้
เอาเพราะงั้นก็เลย เอามาส่งให้กับผู้เล่นคนต่อไปอย่างพี่นี่เอง พอจบเกมเราก็เอาไปคืนครับ เฮ้ย เราไม่ได้โกงนี่นะ เราแค่มาทำการเร่งสภาวะการฟาร์มเท่านั้นเองไม่ได้โกง <laughs> โอ้ Yellow Base โอ้ เราฟาร์มเวลด้วย Yellow Base อย่างนั้นเหรอแต่จริงๆอ่ะใช้ Flame Blade ฟาร์มไปเรื่อยๆก็ได้นะถ้าเกิดว่าคนไม่มี Yellow Base ผมว่าไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
เฮ้ยพี่กิตโหลพี่กิตโหลพี่
ฮะ
ผมผมผมมีไอเดียดีๆว่ะพี่ ไอโลเบตตามตั้งแต่เรื่องหนึ่งจนจบเกมอ่ะ
เออเออว่ะใช่รอบหน้าเดี๋ยวเราทำ Yellow Base ฟาร์มจนจบเกมกันดีกว่า
ก่อนพี่รับเวทก่อนใจเย็นใจเย็น
เออรับรับ quest ก่อนรับ quest ก่อนใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ เราต้องรับ quest ก่อนเลเวลหนึ่งห้าห้าสี่แล้วมันก็จะไวขึ้น อ่ามาเลยโอ้ยใส่เลยเหรอเปิดมาใส่เลย
โอ้
ตอนนี้เราต้องทำการตี noob เพื่อที่เราจะได้เอา Yellow Base จาก noob ไม่แน่นะอาจจะดวงดีก็ได้ใครไม่รู้ตีหนึ่งตัว drop Yellow Base เลยอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือ
โคตรเก่งอ่ะดวงพี่ดีๆที่ไหนอะต้องพูดอย่างนี้เลย
เออถ้าถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือฮาเลยนะมันมันมันเป็นไปไม่ได้เลยในความจริงอะที่แบบตีรอบเดียวแล้ว drop Yellow Base อะดวงดีเกิน
พี่กินรอเลยพี่รอเลยพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปให้ตัวมันก่อน
ได้ครับเดี๋ยวรอตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะฟาร์มเจ้าตัวนี้ไปจนเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดมาดูว่ามันจะได้ที่เวลที่เท่าไหร่แต่คิดว่าน่าประมาณเวลพันเจ็ดอะพี่คิดว่างั้นนะอาจจะถึงนะครับตอนนี้เรามาเตรียมมองอุดกันแล้วทุกคนเร็วมาเสกมองอุดกันเตอร์
เ
ไหน
แป๊บแป๊บ
นี่ยมาเอาไปอืดเออ
แป๊บ
มาราชาโก้มาช่วยพี่ตีมองอุดดีกว่าน้องรัก
<laughs>
จะได้เสร็จไวๆ
ไม่บอก เอาเอามงกุฎเหรอ
ใช่น้องชายอุ้ยโอ้เออเมื่อกี้ภาพตัดเมื่อกี้ภาพตัด ระเบิดคอมระเบิดตูม
เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็ตตรงเนี้ย
โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งอ่า
พี่บ่าวตีไปเกินพี่บ่าว
มาครับน้องชาย ช่วยกันช่วยกันมันเอาเราไม่อยู่หรอกเราสามคนมันจะสู้เราได้ไง เนี่ยแล้วเนี่ยแล้วไออาวุธโมจิทั้งทั้งไออาวุธอันเนี้ยกับผลโมจิอ่ะมันอันนี้มากเลยนะเว้ยมันเหมือนมันขัดกันมากเลยนะเว้ยคือโมจิมันดึงอยู่แล้วใช่ป่ะไอ้ฟักทองมันก็ดึงอีกอ่ะแล้วมันดึงไปดึงมา skill ไม่โดนเนี่ยเห็นป่ะ เมื่อกี้โก้จะ skill นะมัน skill ไม่โดนคือมันดึงไปดึงมา skill ไม่โดนเว้ย พี่พี่เลเวลสองแปดเอ้ยนะสองสามแปดห้าแล้วน้องชายแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าอุ้ยอีกเดียวพี่เสกแล้วครับ จะตันแล้วอีกนิดเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวตันพอดีครับโอเคตันพอดีเลยอีกตัวเดียว
เออได้จบคลิปสักที
เย้จะได้จบคลิปสักทีครับ
ไอ้พี่ พี่กิตอะไรพี่อะไรพี่
ฮะ
จบคลิปจบคลิปต้องไปเสกนะพี่เสกแต่ว่าไอ้บอสรู้ป่ะพี่แล้วก็ยืนยืนที่เท่พี่
เสกอะไรครับ เสกบอลนุชอยู่เท่ๆจะไปได้ไม่มีปัญหาไปครับเย้ครบแล้วแต่เราไม่มีนูบแล้วนูบเราหมดแล้วเราต้องไปตี drop อีกจากโมไออีกอะดีใช่ไหม
เนาะ
ไปมาล่าโมไอก็ได้ไปไปเพื่อความเท่ใช่ไหมเดี๋ยวล่าโมไอเลยก็ได้ไปเดี๋ยวล่าโมไอหาหัวนูบกันแล้ว
เนาะ
ไอ้คลิป
เราไป
ไอ้คลิปไอ้คลิปพี่กิตแล้วพี่กิตจะมี
ครับ
yellow base ใช่ปะ
มีครับมี
เอ้ยมีมีพี่กิตมี yellow base อยู่เราถือ yellow base พี่ถือ yellow base ที่เท่อะพี่ตึงจัดอะ
อ๋อ พี่กิต
ได้ครับได้
ต้อง
เฮ้ยแค่หัวเดียวครับ drop เลย drop เลยขอแค่หัวเดียวพอ
พี่
drop เลย
ฮะ
หัวเดียวเท่านั้นครับ drop เลย
ไม่มีนะ
drop แล้ว drop แล้ว drop แล้วครับเอเสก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 แล้วตีพี่เสกแล้วน้องชายไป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 
มามาพี่มามาเอฟที่ผมให้ไวเลย
ไปครับ
ไปครับไปถือ yellow base จบคลิปกันที่เท่ดีกว่า
มาครับทุกคนตอนนี้เราทำการฟาร์มจนครบหมดแล้วเลเวลเราเสร็จหมดแล้วนี่นี่โอ้ยโดนเปิดได้ไงวะเวละ
อ้า เย้
แล้วมันจะมันจะสงบลงยังไงวะชิบหายได้ไง
พี่อ้ายไอ้เมื่อกี้เมื่อกี้จะผมตายให้พี่จะผมตายให้
โอเค อ่ะตายไปก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรน้องชายมันไม่ยืนนิ่งอยู่ดีมันจะไล่ต่ออ้าวจบแล้วเหรอโอเคอย่าตีมัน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 นิ่ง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 เออเท่ๆไม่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 มันหลุดเฟรมมันหลุดเฟรมเอาตีตีตีต้องมายืนฝั่งนู้นตีต้องมายืนฝั่งนู้นถึงจะอยู่ในเฟรมตีฝั่งนู้นยืนฝั่งนู้นแป๊บแป๊บอ่าโอเคถือถือถือยืนรถเบรกเบรกโอเคเออเท่เท่เท่ไอ้เหี้ยไม่ได้อ่าน
พี่ จบยัง พี่กิต